มีชีวิตที่ดีมีสุขภาพดีทุกวัน พวกเรารู้กันที่ทั่วโป
สำหรับเครื่องต่อไปที่ผมจะแนะนำเป็นเครื่อง shoulder press นะครับหรือเล่นหัวไหล่นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันครับผมเหมือนเดิมก่อนเล่นเครื่องครับเราต้องปรับเพื่อให้เหมาะสำหรับสรีระร่างกายของเราก่อน ครับ ยุทธก็จะปรับลงไปต่ำสุดเพราะว่ายุทธตัวสูงเนาะอย่างที่บอกไปนะครับนั่งครับ เต็มก้นหลังชิดเบาะนะครับสังเกตเวลาเครื่องเล่น shoulder press ที่เป็น machine นะครับเราจะเห็นเลยว่ามันจะมี grip การจับ2แบบมันจะเป็น grip ที่จับด้านหน้าแบบนี้กับ grip ที่เป็นการจับแนวขวางลักษณะนี้นะครับมันโฟกัสกล้ามเนื้อคนละมัดกันไหล่เรามี3มัดนะครับไหล่หน้าไหล่ข้างและไหล่กลางเพราะนั้นเนี่ยเขาเลยออกแบบมาให้เราจับได้2แบบเราจับ grip หน้ามันจะโฟกัสมาที่ไหล่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวลองดูวิธีการเล่น นะครับดันขึ้นไปหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก นะครับศอกตั้งฉากกับข้อมือศอกจะไม่แทงออกไปด้านหลังให้ตั้งฉากแล้วดันขึ้น จังหวะหรือ tempo เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมลง3 1 2 3 ขึ้น 1 2 3 เห็นไหมสุดเลยนะครับมันจะเป็น tempo ของมันหรือจังหวะของมัน แล้วดัน โอเคเดี๋ยวนี้ก็จะสาธิตวิธีการเล่นด้านข้างนะครับเป็นไหล่ด้านข้างเราจะจับมาอีกมุมหนึ่งใช้ grip นี้ นะครับดันขึ้นไปหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า อันนี้ก็จะเป็นสำหรับกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับด้านหน้าและด้านข้างครับผมสำหรับมือใหม่ที่ฝึกเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับผมก็จะแนะนำให้ใช้ในส่วนของ machine ก่อนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า machine เนี่ยมันปลอดภัยมากสำหรับมือใหม่ที่หัดออกกำลังกายเพราะว่าทุกอย่างครับมันมี safety หมดแล้วนะครับเราไม่ต้อง control หรืออะไรเลยเราแค่ออกแรงดันไปอย่างเดียวนะครับทุกอย่างทุกมุมมันล็อกให้เราหมดแล้วถ้าเราไปเริ่มจากดัมเบลเลยเนี่ยนะครับผมเราต้องไป control ต้องไป balance อะไรหลายๆอย่างมันจะทำให้เราบาดเจ็บได้ง่ายครับ